สวัสดีเอฟซีที่น่ารักทุกผู้ทุกคนจ้า ฉันก็คิดอยากตำบักหุ่งไปตำซั่วนี่แต่หลายมื้อแล้วล่ะ มื้อนี้ก็เลยจัดเลยจ้า ตำซั่วจ้า ใส่ข้าวปุ้นหลายๆ โอ้ย แซ่บคัก กินกับยอดผักเกษตรอ่อนๆ นี่ ฉันสิบอกว่าเข้ากันหลายหลายจ้า ลองไปกินเบิ่งเด้อ ลองไปตำกินเบิ่งเด้อจ้า แซ่บแซ่บ คันแม่นเฮาคิดอยากนี่ให้ว่าแซ่บคักว่าเถาะ หลังจากที่เฮากินตำซั่วเสร็จแล้ว มา บัดนี้ฉันก็สิพามาเฮ็ดขนม เฮ็ดของหวานกินเด้อบัดนี้ กับบักอึที่เหลืออยู่อันมื้อนั่นล่ะจ้า ก่อนที่มันสิเน่า ฉันก็ไปเอามาทำการเฮ็ดเชื่อมบักอึจ้า มื้อนี้เฮาก็สิเฮ็ดเชื่อมบักอึเนาะ อันดับแรกเฮาก็เอาบักอึที่เฮาหั่นไว้เอามาใส่หม้อ เสร็จแล้วเฮาก็เทน้ำตาลลงจ้า จากนั้นเฮาก็เติมน้ำลงไป แล้วเฮาก็เอาไปตั้งไฟอ่อนๆ ย้ำเด้อจ้าว่าตั้งอ่อนๆ แล้วเฮาก็ใส่เกลือป่นจักหน่อยจ้า โรยลงไป เมนูของหวานในมื้อนี้ของเฮาก็เป็นเมนูที่เฮ็ดบ่ยากจ้า เชื่อมฟักทองจ้า หรือว่าเชื่อมบักอึนั่นล่ะจ้า เฮ็ดง่ายง่าย ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า นี่ เฮาก็เติมน้ำลงไป ใส่น้ำตาล แล้วก็ใส่เกลือจักหน่อย แล้วก็เฮาก็ปิดฝาไว้ ตั้งไฟประมาณ 20 นาทีล่ะจ้า แต่ว่าคันเปิดไฟแฮงนี่ไหม้เด้อจ้า เชื่อมบักอึนี่ เฮาก็เฮ็ดประมาณ 20 นาที แล้วเฮาก็เปิดเบิ่งนี่จ้า ก็สิฟดอั๊วะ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  อุ้ย เป็นตาแซ่บคัก เทน้ำกะทิเนาะ แซ่บคักเด้อจ้า ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อ เมนูเชื่อมบักอึนี่ เฮ็ดง่ายแล้วก็แซ่บนำจ้า ทำง่ายอร่อยด้วย เสร็จแล้วจ้า นี่ เมนูเชื่อมบักอึ มาเด้อ ผู้ใดสิกินเชื่อมบักอึจ้า มาเด้อ แซ่บๆ นำกันจ้า